เลิกแฟนเชฟแล้ว นางเอกดังยืดอกรับหัวใจตอนนี้โสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นางเอกดังช่องเจ็ดชิงชิงคริษฐาได้ออกมาเปิดเผยสถานะหัวใจในตอนนี้ว่าโสดสนิท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เลิกรากับแฟนหนุ่มเชฟไปล่าสุด ยี่สิบเก้า มิถุนายน เธอได้ออกมาอัปเดตเรื่องหัดหัวใจในตอนนี้ว่าโสดสนิทค่ะแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปนู้นมานี่คิดอยู่ว่าจะต้องมีหนุ่มมอมอเข้ามาจีบบ้างแหละแต่ความจริงคือไม่มีเลยก็ไม่ได้เปิดแต่ก็ไม่ได้ปิดละกันไม่ได้มานั่งเปิดว่าโอ๊ยต้องมีแฟนนะฉันต้องมีแฟนนะก็ไม่ใช่ค่ะถ้ามีแล้วมันไม่ดีก็ยังอยากอยู่คนเดียวแต่ถ้ามีแล้วมัน happy ขึ้นก็มีได้ไปดูดวงมาแล้วเขาบอกว่าชิงยังไม่มีดวงความรักในมุมเอรานะช่วงนี้เวลานี้เราก็รู้สึกว่าเออเรามีเพื่อนที่แบบดีมากๆเรามีครอบครัวที่ดีมากๆคือมันก็ happy แล้วคือถ้าสมมติว่าจะมีแฟนแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ happy ขึ้นหรือมาทำให้เราทุกข์หรือแบบ toxic เราเลือกที่จะแบบเอออยู่กับเพื่อนอยู่กับคนที่เขารักเราจริงๆดีกว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เหมือนแบบพอมันเหมือน success มาแล้วรู้สึกว่าเรื่องความรักเราไม่ success เราก็จะแบบไปมูขอความรักขอนู่นนี่นั่นศาสตร์ไหนที่ว่าดีไปมาหมดเลยไปทั้งในประเทศต่างประเทศแล้วมันก็ยังไม่ใช่ก็เลยรู้สึกว่าควรพักเรื่องนี้ไอ ว่าก่อนคือถ้ามันมาเดี๋ยวมันก็มาเองไปขอเรื่องที่เราทำแล้วแบบที่มันคลิกกับเรื่องนี้แต่อาจจะไม่คลิกกับเรื่องนี้ดีกว่า สถานะหัวใจตอนนี้ ชิงชิงยืนยันชัดเจนว่าตอนนี้หัวใจเธอโสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่ได้เปิดรับใครในตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีหนุ่มๆเข้ามาจีบเธอก็ไม่ได้สนใจ เหตุผลที่เลือกโสด ชิงชิงได้เผยว่าเธอไม่ได้รู้สึกว่าการมีแฟนจะทำให้ชีวิตเธอ happy ขึ้น เธอมีความสุขกับชีวิตที่มีเพื่อนและครอบครัวดีๆอยู่แล้วเธอเลือกที่จะอยู่คนเดียวดีกว่าเพราะเธอไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่ไม่ดีหรือ toxic มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตหลายคนแสดงความเห็นว่าชิงชิงเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและมีความคิดเป็นของตัวเอง บางคนคิดว่าชิงชิงอาจจะเจ็บปวดจากความรักครั้งก่อนและยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใคร ส่วนบางคนก็คิดว่าชิงชิงอาจจะรู้แล้วว่าเธอต้องการอะไรจากชีวิตและเธอเลือกที่จะโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญกว่า มุมมองของชาวเน็ตเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าผู้หญิงยุคใหม่มีความคิดเป็นของตัวเองและไม่จำเป็นต้องมีแฟนเพื่อให้ชีวิตสมบูรณ์ สรุป ชิงชิงนางเอกดังช่องเจ็ดได้ยืนยันสถานะหัวใจว่าโสดสนิท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เธอเลือกที่จะโฟกัสกับชีวิตของตัวเองและคนที่รักเธอและไม่ได้ปิดกั้นตัวเองจากความรักแต่เธอต้องการเวลาในการเยียวยาหัวใจและรอคนที่ใช่